เมื่อเกิดการเจ็บป่วยจากการทำงาน ลูกจ้างอย่างเราก็ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลรัฐและเอกชน ที่อยู่ในเครือของสำนักงานประกันสังคมใช่ไหมล่ะครับ แต่ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน นั่นก็คือคลินิกโรคจากการทำงาน เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานและกระทรวงสาธารณสุข จัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลลูกจ้างที่เจ็บป่วยด้วยโรคจากการทำงาน เพื่อให้ลูกจ้างได้รับการตรวจวินิจฉัยโรค และการรักษาพยาบาลที่มีมาตรฐาน สร้างระบบป้องกันและส่งเสริมสุขภาพ ด้วยเงื่อนไขที่ไม่ซับซ้อน ฟรีทุกขั้นตอน ลูกจ้างที่สงสัยว่าเจ็บป่วยด้วยโรคจากการทำงาน สามารถเข้ารับบริการตรวจวินิจฉัยได้ที่คลินิกโรคจากการทำงานได้ทันที โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เนื่องจากให้บริการฟรีในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวินิจฉัยโรคจนถึงกระบวนการดูแลรักษา และหากผลการตรวจพบว่าลูกจ้างไม่ได้เจ็บป่วยจากการทำงาน จะไม่มีการเรียกเก็บเงินในการตรวจวินิจฉัยแต่อย่างใด เนื่องจากกองทุนเงินทดแทนให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายแก่โรงพยาบาลแล้วนั่นเองครับ ขั้นตอนการเข้ารับบริการแบ่งเป็นสองกรณีคือ หนึ่ง กรณีผู้ประกันตนถือบัตรรับรองสิทธิ์ของโรงพยาบาลที่ให้บริการคลินิกโรคจากการทำงาน สามารถเข้ารับบริการได้ทันที หากพยาบาลที่คัดกรองโรคหรือแพทย์ผู้ทำการตรวจวินิจฉัย สงสัยว่าเจ็บป่วยด้วยโรคจากการทำงาน ก็จะส่งต่อไปยังคลินิกโรคจากการทำงานนั่นเองครับ และ สอง กรณีผู้ประกันตนถือบัตรรับรองสิทธิ์กองทุนประกันสังคมของโรงพยาบาลอื่น หากสงสัยว่าเจ็บป่วยด้วยโรคจากการทำงาน สามารถติดต่อสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร ในพื้นที่หรือว่าจังหวัด และทำหนังสือส่งตัวมายังคลินิกโรคจากการทำงาน เพื่อตรวจวินิจฉัยว่าเจ็บป่วยด้วยโรคจากการทำงานหรือไม่ หากวินิจฉัยแล้วเป็นโรคเนื่องจากการทำงาน ให้นายจ้างแจ้งยื่นแบบการประสบอันตราย กทหนึ่งหก และ กทสี่สี่ ต่อสำนักงานประกันสังคมภายใน สิบห้า วัน ปัจจุบันมีสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการคลินิกโรคจากการทำงานทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด แห่ง ประกอบด้วยโรงพยาบาลสังกัดมหาวิทยาลัย หก แห่ง โรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์ หนึ่ง แห่ง และโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ ไลน์ แอท เอส เอส โอ ไทย และสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่านี้คุณก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากสำนักงานประกันสังคมแล้วครับ